เรามาต่อกันด้วยเดินป่านะคะเพื่อนๆ อากาศกำลังดีนะ 20 กว่าองศานิดๆ เดินป่ากันดีกว่าเนาะ อันนี้ป่าเยอรมันนะคะ ก็จะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือน ป่าที่ออสเตรียนะคะ ดู ป่านี้ สามาเดินบ่อย จะเจอเห็ดหลินจือเยอะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันแก่แล้วเนี่ย นี่ค่ะ เชื้อมันนะคะ เห็ดหลินจือ นี่ โอ้ มันใหญ่มากเลย อันนี้น่าจะเป็นปูแล้วเนี่ย แก่แล้ว อันนี้ยังอ่อนอยู่เพื่อน ป่านี้ขอโทษทีเถอะ ไม่เจอเห็ดผึ้งนะ เจอแต่เห็ดหลินจือ นี่ก็เห็ดอะไรไม่รู้ เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ โอ้ย เห็ดหลินจือ อันนี้มันแก่แล้วเพื่อนๆ แก่แล้ว นี่ค่ะ นี่ยังกินได้อยู่นะ นี่ยังพอหั่นได้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆ หั่นแล้วตากแดดนะคะ แล้วก็ไปทำชาดื่มนะ โอ้ อันนี้รอบต้นเลย อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่แก่มาก นี่คือ เต็มที่แล้ว แก่เหมือนเกือกม้าเลยเนาะ อันนี้มันเหมือนผักกาด ผักกาดป่าเลยเนาะ เยอะไปหมดเลยอะ โน่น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  อ๋อ เขาต้องเอาเห็ดมาปลูกด้วยเหรอ นี่ต้นที่เขาปลูกใหม่ ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ ลำต้นมันจะไม่เหมือนป่าสนที่ประเทศออสเตรีย อันนั้นป่าสนเขาจะสวยมาก มันจะเขียวกว่านี้เนาะ อันนี้มันเหมือนแห้งแล้งยังไงไม่รู้ ภูมิประเทศที่แตกต่าง โอเค เราเดินต่อนะคะ แหม เข้าใจถ่ายต้นอะไรไม่รู้ สวยมากค่ะ นี่แหละสาจะมาถ่ายต้นหญ้าที่ละเพื่อนๆ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สวยที่สุดเลย นี่นะ แล้วเราจะเดินผ่าต้นหญ้านี้ไปนี่ มันจะมีที่พักตรงนี้ โอเค แล้วเราเดินกันเลยนะ นี่ค่ะ มันจะสวยมาก ชน Guck mal her.
โอ้นี่สวย นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย สายชอบบรรยากาศ แบบนี้นะสวยมาก แล้วให้ดู นั่งตากแดดนะอากาศกำลังดีนะมีแสงแดดอย่างนี้แต่มันไม่ร้อนค่ะเพื่อนๆอากาศไม่ร้อน อันนี้คือต้นเกาลัดเนาะ ต้นเกาลัด สายชอบหญ้าแบบนี้มากเลย ถ่ายรูปจะสวย คนละแบบ โอเคเราเดินต่อนะคะ อันนี้คือต้นอะไร อยากรู้ นี่ดอกอะไรนี่ เฮ้ยสวยมากสวยมาก มีอยู่ต้นเดียว ว้าวสวยจริงๆ สวยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ ว้าวสวยมาก นี่ค่ะสวยสวยสวย ต้นหญ้านะ บรรยากาศเริ่มดีนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นต้นดอกไม้ที่ สาถ่ายเมื่อตอนต้นคลิปนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นี่ค่ะเยอะมากเลย แฟนบอกว่าต้นสนที่เยอรมัน มันจะคนละสายพันธุ์กับต้นสนที่ประเทศออสเตรียนะ ประเทศออสเตรียสายพันธุ์จะสวยมากเลยเวลาหิมะมันตกใช่ปะ มันจะเกาะคุมแล้วมันจะสวยจริงๆ เจออีกแล้วเห็ดอะไร กุ๊กมา โอ้ใบไม้เริ่มเหลืองแล้วค่ะ ยังมีกุหลาบ กุหลาบดอกไม่ใหญ่มาก คล้ายๆดอกกุหลาบหินบ้านเรา วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินสวนมาสำรวจว่าใบไม้มันเปลี่ยนสีหรือยังเนาะ มีเสียงนกดอกสีขาว ดอกมันร่วงก็กลายเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้เนาะ ลูกอะไรเนี่ย เฮ้ยแปลกดีต้นสนเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว สวย ทุกปีมันจะไม่เปลี่ยนนะวันนี้เปลี่ยนสีเลย โอเคเราเดินต่อ พาเพื่อนๆมาดูต้นไม้สวย โอ้สวยเนาะ ใบอะไรเนาะเหมือนใบกัญชาบ้านเราเลยเนาะ สวยมากเลย โอ้ดอกอะไรเนาะ มันจะหนาวแล้วยังบานอยู่เลยเพื่อนๆนี่ ดอกยังใหญ่ นี่นะ ดอกอะไรเนาะสวยดิ นี่ก็ดอกอะไร นี่ก็สวย นี่มัน เฮ้ยวันนี้มัน เดือนตุลาวันที่1 ตุลาเพื่อนๆมันเข้าเดือนตุลามันเริ่มเหลืองละใบไม้เริ่มเหลืองละ แต่ยังเหลืองไม่หมดต้องรออีกประมาณสัก อาทิตย์หน้ามันจะเหลือง ถ้ามันหนาวอ่ะมันจะเหลืองเร็ว นี่ค่ะเริ่มเหลืองละ ปกติ เดือนตุลานี่มันจะเหลืองหมดแล้วนะเพราะมันหนาวเร็วปีนี้ ฤดูร้อนมันจะยาวนาน มันยังร้อนอยู่ ปกติทุกปี ช่วงเนี้ยจะหนาวละ มันก็จะเหลืองอลาม ต้นไม้นี่สวยนะเพื่อนๆเหลืองหมดนะ นี่ไง เห็นไหม เริ่มเหลืองละ กินอะไรกินอะไร ใบไม้เริ่มเหลือง ตรงนี้เป็ดเยอะ ห่านก็มานะคะ ส่งเสียงดังเดี๋ยวเขาจะบินหนี นี่ โอเค ส่องต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ มีไหม ว้าว เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มเหลืองแล้วเนาะ 4 โมงเกือบ5 โมงเย็นนะคะ อีก10 นาที5 โมงเย็น ให้ดูนาเยอรมันนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ วันนี้วันเสาร์เราก็ไปซื้อของนะคะ เพื่อจะตุนไว้กินอาทิตย์หน้านะคะ มันพระอาทิตย์น่ะมันเริ่มที่จะมืดเร็วแล้วเนาะมันเริ่มจะหนาวแล้ว